เฮ้ยไอ้อ้ำไอ้
เพื่อนกันเพื่อนกัน เขาเป็นเพื่อนกัน
ไอ้อ้ำมึงมาเมื่อไหร่วะ เฮ้ยเบาๆสบายดีเปล่าวะเพื่อน เฮ้ยแล้วไอ้เยือนเป็นไงบ้างวะ ฮะ ไอ้อ้ำ มึงเป็นอะไรของมึงวะไอ้อ้ำ รับรับล่อๆอย่างขโมยขโจรเนี่ย
ไอ้มาก กูมีเรื่องสำคัญจะบอกมึง
ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะบอกกันดังต่อไปนี้ สมมติกันเอาใครเป็นได้อ่ำใครเป็นได้มาก กูมีเรื่องสำคัญจะบอกมึง เวลาที่เพื่อนบอกแล้วไอ้มากมันไม่ยอมรับครับ
มึงฟังกูดีๆได้มาก
อืมจำคำพูดดีๆมึงฟังกูดีๆสนิทกันอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้โถเฮ้ยมีอะไรมึงก็ว่ามาสิวะ
เออ
ไม่เห็นทำยุ่งลงถุงนาอะไรที่หวายอำ
มึงรู้ไหมไอ้มากอีน่ามันตายมาหลายเดือนแล้ว
เอาละ
ใช่ใช่ใช่อำ มึงคิดจะเล่นพี่เรนอะไรกูวะถึงระยะกูเล่นอย่างนี้อ่ะ
กูไม่ยาวมึงไอ้มากกูพูดจริงๆ
อืม
อีน่าหรอมึงออกลูกตายมาหลายเดือนแล้ว
อืม
พอพอพอที่ไอ้อำ มึงใช้จะเล่นเลยเถิดไปใหญ่แล้วนะเว้ย ไอ้ฮานี่อยู่ดีๆหาว่าเมียกูตาย
ผิดปกติในการฟังแล้วนะครับมีปัญหาเรื่องการฟังแล้วเวลาที่เขาบอกไม่ได้ฟังความรู้สึก แต่เขาไปฟังเสียงแล้วมีอคติมันเหนื่อยมากนะครับกับการต้านว่าความจริงไม่จริงในชีวิตของเรา
กูไม่ขำกับมึงหรอก
ไอ้มากกูไม่ได้ปลดมึง
อืม
อีน่าแบบมึงออกลูกตายทั้งกลมใครๆก็รู้ไปทั่วมึงไม่อยู่มึงถึงไม่รู้
ไอ้อ้ำ ไอ้โกหก กูอยู่กับลูกกับเมียกูอยู่ทนโทษมึงยังไม่น่ามาตดกูอีก กูไม่โง่นะไอ้อ้ำ
อืม
ก็นั่นแหละมึงอยู่กินกับผีอีน่าทุกวันอ่ะมึงยังไม่รู้ตัวเหรอไอ้มาก
มึงอยู่เดี๋ยวนี้ไงอ้ำ แต่กูไม่เห็นว่ามึงเป็นเกลือกูแล้วก็กูจะถอมึงให้ตายคาตีนเลย
ไอ้มากกูไม่ได้ปลดมึง สาบานกูตายโหงตายหากูวะ กูนี่แหละเป็นคนมาตาต่างกับมือกูเอง
อืม
ไอ้อ้ำมึงได้ยินไหม
ก็อยู่กับความคิดและความคิดก็
เสียงลูกกูร้องอยู่นี่ไง
ก็นั่นแหละเสียงลูกผีหน้ามึงไง
อืม
ไอ้อ้ำไอ้จังไร
โอ๊ย
จากการสนทนาของเราต่อไปนี้อย่าให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคู่ของเรานะครับ อย่าให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
มึงไอ้อาปรี
อืม
ว่าลูกกูเป็นผี
อืม เอาละครับตกลงกันจะเป็นอะไรพอแกได้ตบไอ้ไอ้อ่ำแกบอกพี่หนูตกลงได้แล้วหนูจะเป็นอะไร แกบอกหนูขอเป็นได้มากเพื่อจะได้ต่อยปากพี่บ้างนะครับนี่นิสัยจริงๆเลยนะเนี่ย
ไอ้สารแล้ว
อืม
เฮ้ยกูจะเอามึงให้ตาย
เอาช่วยมามึงฟังกูเลย
ไป มึงใส่หัวไปอ้ำ นับแต่นี้มึงกับกู ขาดกันไอ้อ้ำ อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกแน่อ้ำ ไป
เออดีมาก กูสั่งมาบอกมึงแต่มึงไม่เชื่อกูมาเชิญดูกินกับผีทำไมไอ้มาก
มันเหนื่อยนะครับกับการที่ยืนหยัดและประกาศบอก กับทุกคนว่าเราเป็นคนอย่างนี้และเป็นคนที่ไม่ฟังใคร เมื่อบอกกันไม่ได้เตือนกันไม่ได้ เขาก็เลยนิมนต์พระมา นี่คือเหตุผลที่พระมานะครับ เราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว หัวหน้าก็บอกไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยนิมนต์พระมาไงครับ เข้าใจไหมโยม ลองดูครับเพื่อนบอกก็แล้วหัวหน้าบอกก็แล้วพระบอกจะฟังอยู่ไหมครับ อืม มากับลูกศิษย์อีกด้วยนะครับ หลวงพ่อก็มา
ไอ้มาก ไอ้มากเอ้ย
เนี่ยครับ เราอยู่กันแบบนี้จริงๆครับตึกแปดชั้นครับเหนื่อยก็เหนื่อยครับ อืม พระก็คุยกันพอที่เธอโยมอยู่กันอยู่นี่จริงๆเลย เหนื่อยครับฮักฮักขึ้นตึกก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วมาคุยกันเหนื่อยยิ่งกว่าตึกอีกนะครับ
ไอ้มาก
อืม
ไอ้มากเอ้ย
อืม
อ้าว
อืม
หลวงพ่อ
โอ้แกก็ต้อนรับดีนะครับพระมา
โอ้ อุตส่าห์มาถึงเรือนนิมนต์ก่อนเลยจ้ะเชิญเชิญเชิญ
โอ้อุตส่าห์มาถึงบริษัทโอ้นิมนต์นิมนต์นิมนต์ก่อน อืม อืม เคยชินกับความคิด
เอ็งอยู่ผู้เดียวเหรอ
จ้ะ อีน่ามันไปเก็บผักบุ้งอีกประเดี๋ยวคงกลับ หลวงพ่อมาเหนื่อยๆรับน้ำท่าหมากพลูซะก่อนอะไร
อืม
เชิญจ้ะ
โอ้โหจะกินได้ไหมโยมเนี่ยฮะ อืม
เอาเถอะกูยังไม่อยากหรอก
หลวงพ่อสุขสบายดีอยู่หรือ ข้าไม่ได้เจอหลวงพ่อซะนาน ร่ำร่ำว่าจะไปกราบหลวงพ่อที่วัดแต่ยังไม่ได้ไป มัวติดลูกติดเมียอยู่นี่แหละ
ไอ้มา กูมาหามึงวันนี้ มีความจะมาบอกมึงเรื่องหนึ่ง
อืม
เมื่อวานนี้ไอ้ทิดอำมันบอกมึงไปแล้วแต่มึงไม่ยอมเชื่อมัน เป็นความจริงได้มาก
ความจริงอะไร
อืม
ก็เรื่องอีนาค ออกลูกตายทางกรมนั่นแหละ กูขอยืนยันกับมึงได้ เวลานี้เอ็งอยู่กับผีรู้ตัวหรือเปล่าไอ้มาก
หลวงพ่อ
เอาเอา
หลวง
โยม ถ้าโยมไม่ถูกใจอะไรก็อย่าทำแบบนี้กับพระกับเจ้านะโยมนะ อ่าถ้าไม่ถูกใจเก็บเอาไว้นะโยมนะอย่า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 
หลวงพ่อเป็นพระเป็นเจ้า
เอาละ
ทำไมมาพูดสาอย่างนี้
อืม
ข้าอยู่กับอีน่าทุกวันทุกคืน มันจะเป็นผีได้ยังไง
นี่ไง ไอ้แดงลูกข้านอนอยู่ในเปลนี่อยู่ทนโทษ
อืม
หลวงพ่อมาดูเถิดว่าลูกผีและลูกคน
เวลาที่เรายืนยันความคิดอะไรบางอย่างของเราที่เราคิดว่าดีแล้วถูกต้องแล้วเรารู้เรื่องอะไรบ้างในโลกใบนี้เรารู้เรื่องอะไรบ้างในห้องประชุมนี้แม้แต่ห้องประชุมนี้เอาเข้าจริงๆเราก็แทบจะไม่รู้อะไรเชื่อไหมโยม ในห้องประชุมนี้มีอะไรบ้างโยมคิดว่า กี่ตัว แน่ใจ น่ะแสดงว่ารู้หรือไม่รู้เรื่องเก้าอี้ นอกจากมีเก้าอี้ที่ยังไม่รู้เรื่องเก้าอี้โยมรู้เรื่องอะไรอีกมีอะไรอีกในห้องนี้ โต๊ะกี่ตัว ตัวเดียว ที่อยู่ข้างโน้นเขาเรียกโต๊ะหรือเปล่าตกลงเรื่องโต๊ะโยมรู้เรื่องว่ามันมีกี่ตัวมีอะไรอีกเอาเข้าจริงๆในโลกนี้ตอนนี้อาตมานั่งอยู่หรือยืนอยู่ นั่งกล้ายืนยันไหมว่าสิ่งที่โยมคิดว่านั่งนั่งอยู่เมื่อเวลาผ่านไปอาตมาจะไม่ยืน โยมนี่โกหกจริงๆเลย นิสัยอ่ะ ตอนนี้พระยืนหรือนั่งอยู่ ยืนผิดไปแล้วโยมเมื่อเวลาผ่านไปส่วนหนึ่งสิ่งที่โยมได้คิดว่ารู้ว่าเห็นมันจะเปลี่ยนไปจากสิ่งที่เราแทบคิดว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันเห็นมาแต่เมื่อเราหันหลังให้ สักแก๊กหนึ่งเราก็รู้ว่าความจริงนั้นมันเปลี่ยนไป และเราก็ไม่กล้ายืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆว่าเรารู้เรื่องเอาเข้าจริงๆเราไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งในโลกใบนี้ และจะกล้าตัดสินและยืนยันความคิดของตัวเองได้อยู่อย่างไร
ไอ้มาก มึงฟังกูสักครั้งเถิด อีนาคน่ะมันตายไปแล้วจริงๆ
อืม
เวลานี้เขารู้กันทั่วทั้งบาง
ข้ารู้ รู้ว่าคนแถวเนี้ย ล้วนแต่เกลียดอีนาคทั้งนั้น
อืม
มันเลยกูเรื่องมาใส่คล้ายไม่เว้นแต่ละวัน วันก่อนไอ้อามก็คนนึงละ ข้าโมโหไปตีมันเปิดแนบไปเลย
เอ็งรู้หรือเปล่าไอ้มากว่าไอ้อำนั้นมันตายไปแล้ว
ตกใจขนาดนี้ยังไม่สามารถที่จะรับความคิดของคนอื่นได้เพราะความคิดของตัวเองมันเต็มไปหมดแล้วมันรับใครไม่ได้อีกแล้ว
ไอ้อามตาย
เออ
ออกมาจากโลกของไอ้มากซะเถอะนะครับ
ผีนาคมันหักคอเมื่อคืนนี้ เพราะมันสู้อุตส่าห์นำฟ้ามาบอกมึงแหละ
มันจะบ้ากันไปใหญ่แล้ว
เอาละครับออกมาจากไอ้มากเถอะครับ
ทำไมหลวงพ่อพูดจาอย่างไรอย่างนี้
อืม
นี่ดีนะที่เป็นหลวงพ่อ
เอาอีกแล้ว
ไม่งั้นเนี่ย ข้าถีบตกเรือไม่นานแล้ว
โยมอย่าเล่นขนาดนี้กับพระนะโยมนะ
เอาเถิดในเมื่อกูอุตส่าห์ถ่อสังขารมาบอกมึง
อืม
มึงไม่เชื่อกูก็ตามใจมึงเถอะ
อืม
แต่ถ้าหากว่ามึงเชื่อกู อยากจะรู้ความจริงก็ลองตั้งจิตให้มั่น นึกถึงพระพุทธคุณเข้าไว้ แล้วก้มมองลอดหว่างขาเองก็จะรู้ความจริงแล้ว
อ้าว หลวงพ่อจะกลับแล้วเหรอ
อืม
รออีกสักประเดี๋ยวเถิดฮีห้ามันจวนจะกลับแล้ว
เอาละ
จะได้รู้สักที
หลวงพ่อก็สะดุ้งเลย
ว่ามันเป็นผีหรือคนกันแน่
ไม่เป็นไรหรอกไปเว้ยพวกเราเพ่นเถอะ
มุมกล้องมันเปลี่ยนภาพ แต่มุมชีวิตเนี่ยมุมคิดเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตไปทั้งหมดทั้งมวลเลย ลองเปลี่ยนดูครับความคิด กลับมุมคิดมองใหม่จากนี้ไป เราจะเห็นอะไรมากมายในชีวิตของเราครับ
ถ้าหากว่ามึงเชื่อกูก็ลองตั้งจิตให้มั่น นึกถึงพระพุทธคุณเข้าไว้แล้วก้มหัวลอดกาขา
แล้วเราก็จะเห็นความจริง